เปิดฝาถังแล้วสอดสายยางหรือสายดูดเข้าในถังน้ำมันเชื้อเพลิง โดยทำการสอดสายยางหรือสายดูดเข้าให้สุด เมื่อสุดแล้วใช้นิ้วอุดรูสายยางหรือสายดูดไว้ให้แน่น เมื่อแน่นแล้วทำการดึงสายยางขึ้น หรือดึงสายยางออกจากถังน้ำมันเชื้อเพลิงเพื่อดูดน้ำมัน โดยดึงออกให้ปลายสายอีกด้านหนึ่ง จุ่มอยู่ในถังน้ำมันเชื้อเพลิง จากนั้นปล่อยมือที่อุดปลายสายยางไว้ออก เพื่อให้น้ำมันไหลออก และเมื่อน้ำมันไหลออกแล้ว หรือเมื่อดูดน้ำมันได้ตามปริมาณที่ต้องการแล้ว ทำการปิดปลายสายยางไว้ โดยใช้นิ้ว ทำการอุดรูสายดูด หรือสายยาง เพื่อหยุดการไหลของน้ำมัน แล้วยกสายยางขึ้น จากนั้นปล่อยนิ้วที่อุดรูสายยางหรือสายดูดออก เพื่อให้น้ำมันที่อยู่ในสายยางหรือสายดูด ไหลออกหรือไหลลงถังน้ำมันเชื้อเพลิง เมื่อน้ำมันที่อยู่ในสายไหลออกจนหมดแล้ว หมุนปิดฝาถังให้เข้าล็อก จากนั้นก็สามารถนำน้ำมันเชื้อเพลิงที่ดูดออกไปใช้งานได้เลย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าผมชวนากร สวัสดีครับ